มาดูที่ gyroscope นะครับ gyroscope ไม่หน่วงนะครับ แล้วก็นิ่งดีนะ ดูนะ จึ๊บจึ๊บ เห็นไหม ในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเลือกกราฟิก HDR แล้วก็ Frame Rate Extreme เรียกว่าไม่ต้องมี Shoulder Trigger เลยนะ ใช้ปุ่ม L1 L2 R1 R2 แทนนะครับ และนี่ก็คือในส่วนของการทดสอบเกม PUBG
อืม